น้อง ผัดเผ็ดครับ ขาดไม่ได้พริกทอด โอ้ ทอดกรอบๆ กัดกินกระดูกกดก่อนเลยพี่น้อง พร้อมเดือดดิดพร้อม ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าครับพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วพี่น้องครับผม โอ้ มื้อนี้เมียผัดเผ็ดกบสู่กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ นี่ครับ ผัดเผ็ดกบร้านไทยนี่แหละพี่น้อง ซื้อร้านพี่น้อยเพิ่น เมียมาผัดสู่กินพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง นี่ครับผม มีผัดเผ็ดกบ แล้วก็พริกหวาน แล้วก็ต้มจืดเลือดด้วยพี่น้องนี่ เมียว่าพี่น้อยเพิ่นแถมมาให้ว่าซั่น โอ้ ขอบคุณหลายครับผม เลือดแซ่บๆ ต้มจืด กับต้มจืดเต้าหู้ครับนี่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ขออนุญาตซดญี่ปุ่นก่อนนะครับผม มาพี่น้อง มากินข้าวกันครับผม บ่เว้าหลายยายห่างแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลยครับผมพี่น้อง แซ่บๆ อื้อหือ คำแรกแหกมัน แซ่บแซ่บพี่น้อง อื้อหือ กับถั่วฟูพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ ครับผม อื้อหือ ต้มเลือดหมูแซ่บๆ พี่น้อง โอ้ เข้าเครื่องดีครับพี่น้อง ผัดเผ็ดครับ ขาดไม่ได้พริกทอด โอ้ ทอดกรอบๆ กัดกินกระดูกกดก่อนเลยพี่น้อง พร้อมเดือดดิดพร้อม โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ บอกคำเดียวว่าอร่อยหรือแซ่บครับผม พร้อมด้วยพริกหวาน พริกทอดพร้อมด้วย ขาดเผ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง ขาดเผ็ดมันจะบ่แซ่บนะครับผม แต่เป็นหยังครับ ผมมักเผ็ดตัวพี่น้อง กระดูกกัดปดๆ เลยพี่น้องเอ้ย กระดูกกรอบแฮง <coughs> ผัดใส่ <coughs> ขิง ใส่โหระพาครับพี่น้อง โอ้ หอมคักครับ เต้าหู้ก้อนโตๆ ครับ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมคือว่า <laughs> สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ครับนี่ครับผม ผลไม้ไทยหรือลูกโดดนั่นเอง ซดญี่ปุ่นแซ่บๆ เครื่องแกงถึงใจแฮงพี่น้อง ซู่ซ่าถึงใจครับผม บอกคำเดียวว่า อร่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ต้มจืดหอมๆ หอมๆ พี่น้อง กับอากาศหนาวๆ โอ้ หนาวเลยพี่น้อง สวีเดนช่วงนี้ อื้อหือ กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย กระดูกกระเดิก เมียทอดอย่างกรอบเลยครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มากินอ่างหน้ากันยามดึกๆ พี่น้องเอ้ย เนื้อแซ่บๆ มากินสู้ครับ มันซื้อมาเป็นกล่องบ่กบ แบบว่ากล่องละ 100 กว่าแล้วมั้งครับ กล่องหนึ่งมี 12 ตัวบ่ เพิ่นว่า ก็จะหายากนะพี่น้องเนาะ ลอกหนังมาอย่างดีเลยครับผม เลือด แซ่บๆ ครับพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย เข้าท่าครับพี่น้องครับ ผัดเผ็ดกบกับต้มจืดเต้าหู้ใส่เลือดว่าติ โอ้ย โอ้ แซ่บครับพี่น้อง โอ้ เป็นอันเสร็จพิธีคือเก่าพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ วาจาใดไม่สุภาพ กิริยาใดไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อครับผม มากินกบครับ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องครับผม คือเก่าคือหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขออนุญาตดื่มน้ำ ผู้ใดอยากให้บ่าวอุบลกินหยังหรือจั่งใดก็พอหาให้กินได้ก็กินโชว์ได้ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อครับผม สิเฮ็ดให้เบิ่งครับผมพี่น้อง พอเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะครับผม สุดท้ายก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เพียงซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง พบแต่ความสุขเด้อครับผม ร่ำรวยครับพี่น้อง สวัสดีครับ และสวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับพี่น้อง
เบิ่งแล้วม่วน ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง